สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะที่มีความจำเป็นต่อการเป็นพลเมือง หรือแม้กระทั่งการเป็นคุณครู นักเรียน รวมไปถึงอาชีพอื่นๆ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ว่ามีทักษะใดที่จำเป็นต่อการนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเราในยุคศตวรรษที่ สิบเอ็ด ได้บ้าง ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้ ประกอบไปด้วย สาม หัวข้อด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง สาม อาร์ แปด ซี สอง สมรรถนะทางเทคโนโลยี หรือ ไอ ซี ที Competency และ สาม ไอ ซี ทรี Digital Literacy Certificate ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันในหัวข้อแรกกันเลยค่ะ
สาม อาร์ แปด ซี skill ที่เด็กไทยควรมีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่า ในปัจจุบันเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นแนวคิดสำคัญว่า เด็กไทยหรือเด็กทั่วโลก เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว จำเป็นต้องมีทักษะอะไรบ้าง ในปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตมีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้น ระบบการศึกษาก็เริ่มพัฒนาเข้าสู่ระบบออนไลน์ หรือเน็ตเวิร์ก ที่ผู้เรียนสามารถเข้าสู่ระบบข้อมูลได้ด้วยตนเอง ซึ่งในปัจจุบันเราสามารถเห็นได้ชัดเลยว่า โลกแห่งการศึกษาได้มีความก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ รูปแบบการเรียนรู้ก็ควรมีการปรับปรุงเพื่อให้เข้ากับยุค โดยเฉพาะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เด็กนักเรียนจะมีการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น สร้างสรรค์ และท้าทาย มองเห็นปัญหาเป็นโจทย์ การเรียนการสอนแบบเดิมอาจไม่เพียงพอสำหรับเด็กๆในยุคใหม่ วันนี้เรามีทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรียกว่า สาม อาร์ แปด ซี มาแบ่งปันกันค่ะ สาม อาร์ แปด ซี คืออะไร สาม อาร์ แปด ซี เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างมากในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจะแบ่งออกเป็นสองทักษะ คือ ทักษะด้านความรู้ Hard Skill และทักษะด้านอารมณ์ Soft Skill ทักษะด้านความรู้ Hard Skill แบ่งออกเป็น สาม อาร์ อาร์ ที่หนึ่ง Reading สามารถอ่านออก อ่านจับใจความได้ อาร์ ที่สอง Writing สามารถเขียนได้ สื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ และ อาร์ ที่สาม Arithmetics มีทักษะการคิดคำนวณ คิดแบบนามธรรมได้ ทั้ง สาม อาร์ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะ R ที่หนึ่ง Reading สามารถอ่านออก อ่านจับใจความได้ นำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน เช่น การฝึกฝนการอ่าน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ Read Test ส่งเสริมการอ่านคล่อง เขียนคล่อง
อาร์ ที่สอง Writing สามารถเขียนได้ สื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ การนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน เช่น การเขียนจดหมาย การเขียนโฆษณาโน้มน้าวใจ เป็นต้น
และ R ที่สาม Arithmetics มีทักษะการคิดคำนวณ คิดแบบนามธรรม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนได้ เช่น กิจกรรมส่งเสริมคณิตศาสตร์ในห้องเรียน ห้องเรียนคณิตศาสตร์แห่งการเรียนรู้ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต กิจกรรมเสริมนอกห้องเรียน โครงงานคณิตศาสตร์ เป็นต้น ทักษะทางอารมณ์ Soft Skill แบ่งออกเป็น แปด ซี ได้แก่ C ที่หนึ่ง Critical Thinking and Problem Solving C ที่สอง Creativity and Innovation C ที่สาม Cross Cultural Understanding C ที่สี่ Collaboration Teamwork and Leadership C ที่ห้า Communication Information and Media Literacy C ที่หก Computing and ไอ ที Literacy C ที่เจ็ด Career and Learning Skill และ C ที่แปด Compassion
หนึ่ง Critical Thinking and Problem Solving คือ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ การนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เช่น การจัดให้นักเรียนมีการแสดงบทบาทสมมุติ ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนเนี่ยมีความกล้าแสดงออก และมีความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมจินตนาการด้านศิลปะนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การปั้นดินน้ำมัน การออกแบบภาพวาดต่างๆ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ จะส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนเองนั่นเองค่ะ สอง Creativity and Innovation คือ การคิดอย่างสร้างสรรค์และคิดเชิงนวัตกรรม การนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เช่น การจัดทำโครงงาน การเรียนรู้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อให้เกิดการคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ สาม Cross-cultural understanding คือ ความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรม และกระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรม การนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เช่น การเรียนรู้สมาธิหรือการทำสมาธิผ่านกลุ่มสาระสังคมศึกษา และการเรียนรู้วัฒนธรรม ผ่านคนรอบข้าง สังคม และชุมชนค่ะ สี่ Collaboration Teamwork and Leadership คือ ความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะความเป็นผู้นำ การนำไปประยุกต์ใช้ เช่น การจัดให้มีประธานสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมทักษะความเป็นผู้นำ และการสร้างระเบียบวินัยผ่านกิจกรรมของลูกเสือ ห้า Communication Information and Media Literacy คือ มีทักษะในการสื่อสาร และการรู้เท่าทันสื่อ การนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เช่น การจัดอบรมให้เรียนรู้เท่าทันสื่อรอบด้าน เพราะในยุคปัจจุบัน สื่อสังคมออนไลน์ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้รู้เท่าทันสื่อ หก Computing and ไอ ที Literacy คือ มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และรู้เท่าทันเทคโนโลยี การนำไปประยุกต์ใช้ เช่น ฝึกทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ของนักเรียน ผ่านวิชาคอมพิวเตอร์ เจ็ด Career and Learning Skill คือ มีทักษะอาชีพและการเรียนรู้ การนำไปประยุกต์ใช้ เช่น การจัดกิจกรรมเรียนรู้อาชีพในท้องถิ่น จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ทักษะการอ่าน และหาความรู้นอกห้องเรียน แปด Compassion คือ มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย การนำไปประยุกต์ใช้ เช่น เข้าร่วมโรงเรียนวิถีพุทธ จัดกิจกรรมเรียนรู้กับครูพระ เพื่อสอนเกี่ยวกับศีลธรรม ซึ่งทุกทักษะที่กล่าวมาข้างต้น สามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนรู้ได้ทุกวิชาเลยทีเดียว ทักษะเด็กยุคใหม่ สาม อาร์ แปด ซี เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเรียนในยุคแห่งการเรียนรู้ แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างมาก ซึ่งมีความแตกต่างจากการเรียนรู้ในสมัยก่อน ทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
สมรรถนะทางเทคโนโลยี ไอ ซี ที Competency สมรรถนะทางเทคโนโลยีนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น ห้า ด้าน ซึ่งในที่นี้นะคะจะเรียกโดยย่อว่า ไอ ซี เอ หนึ่ง ไฟว์ มาจากคำว่า ไอ ซี ที Competency Area ได้แก่ ไอ ซี เอ หนึ่ง การเข้าถึงประเมินและจัดการข้อมูลและสารสนเทศ Accessing, Evaluating and Managing Information and Data ไอ ซี เอ ทู การแชร์ข้อมูลและการสื่อสาร Sharing Information and Communicating ไอ ซี เอ ทรี การดัดแปลงและผลิตสารสนเทศและดิจิทัลคอนเทนต์ Transforming and Creating Information and Digital Content ไอ ซี เอ โฟร์ การแก้ไขปัญหาในบริบทโลกดิจิทัล และการคิดเชิงคำนวณ Problem Solving in a Digital Context and Computational Thinking ไอ ซี เอ ไฟว์ การใช้ ไอ ซี ที อย่างเหมาะสม Appropriate Use of ไอ ซี ที
สมรรถนะการเข้าถึงประเมินและจัดการข้อมูลและสารสนเทศ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไอ ซี หนึ่ง ซึ่งสมรรถนะการเข้าถึงข้อมูลและสารสนเทศนะคะ จะหมายถึงการที่บุคคลสามารถบอกได้ว่า ข้อมูลและสารสนเทศ หรือ Digital Content ที่ต้องการเนี่ยคืออะไร รวมถึงสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูล จากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายได้โดยใช้ ไอ ซี ที ค่ะ สมรรถนะนะคะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีข้อมูลอยู่มากมายนั่นก็คือ สมรรถนะการประเมินข้อมูลและสารสนเทศที่สืบค้นได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการนำข้อมูลที่ผ่านการประเมินมาแล้วนั้นไปใช้ในงานที่ต้องการนะคะ จะต้องอาศัยสมรรถนะการจัดการข้อมูลและสารสนเทศค่ะ เพื่อจัดระเบียบและจัดเก็บข้อมูลที่มีรูปแบบแตกต่างกัน และทำให้สามารถดึงเอาข้อมูลนั้นนะคะ กลับมาใช้ซ้ำอีกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ ไอ ซี หนึ่ง ค่ะ ครูนะคะก็ได้ยกตัวอย่างสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ โป้งเห็นข่าวเรื่องดาวหางฮัลเลย์จากโทรทัศน์ แล้วอยากจะทราบว่าดาวหางฮัลเลย์นะคะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไร จึงสืบค้นในอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยพิมพ์คำค้นในโปรแกรมค้นหาว่าความเร็วฮาเล่นะคะ โป้งพูดว่า โอ้โห ผลการค้นหาบอกว่าฮาเล่วิ่งเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ พ่อจึงพูดว่า อ๋อ นี่เขาพูดถึงความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์ โป้งก็บอกว่า อ้าว เหรอครับ ชื่อคล้ายกับดาวหางเลย คำถามนะคะ นักเรียนคิดว่าโป้งควรปรับคำค้นในโปรแกรมค้นหาอย่างไร เพื่อให้ได้ผลการค้นหาที่ต้องการค่ะ สำหรับแนวคำตอบนะคะ เนื่องจากชื่อดาวหางนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ การพิมพ์คำค้นในภาษาไทยนะคะ อาจทำให้ได้ผลการค้นหาเนี่ยไม่ตรงกับสิ่งที่ต้องการค้นหาค่ะ โป้งนะคะ จึงได้ลองปรับคำค้นกระทั่งได้คำค้นว่า Halley Comet Speed นะคะ และได้ผลการค้นหาคือ เจ็ดสิบจุดห้าหก กิโลเมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะได้ข้อสังเกตว่าในกิจกรรมนี้นักเรียนเนี่ยจะได้ฝึกการใช้คำค้นค่ะ เพื่อให้สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่ต้องการได้ รวมถึงสามารถประเมินความถูกต้องของข้อมูลที่ได้จากการค้นหา โดยพิจารณาความเป็นไปได้ และเปรียบเทียบข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งนั่นเองค่ะ
สมรรถนะการแชร์ข้อมูลและการสื่อสาร หรือเรียกว่า ไอ ซี เอ สอง นะคะ สมรรถนะการแชร์ข้อมูลและการสื่อสารนะคะ หมายถึง ความสามารถของบุคคลในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความรู้ รวมถึงปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้เหมาะสมกับผู้ฟังบริบท และช่องทางการสื่อสารที่ใช้นะคะ ในที่นี้หมายรวมถึงในบริบทโลกชีวิตจริง และโลกดิจิทัลค่ะ ที่ข้อมูลข่าวสารนะคะ จะถูกแชร์ไปยังบุคคลต่างๆ ในวงกว้างอย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้บุคคลที่ใช้ ไอ ซี ที นะคะ จะต้องตระหนักถึงลักษณะเฉพาะของแต่ละแพลตฟอร์ม ที่ใช้ในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ ไอ ซี เอ สอง นะคะ จากตัวอย่างนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ และอภิปรายค่ะ นักเรียนไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย แต่ต้องการจะส่งรูปจากสมาร์ทโฟน ให้เพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกัน นักเรียนจะส่งรูปด้วยวิธีการใด ข้อสังเกต ในกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงวิธีการอื่นๆที่ใช้ในการแชร์ข้อมูล โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ต้องเป็นวิธีการที่สะดวกและก็รวดเร็วค่ะ
สมรรถนะการดัดแปลงและผลิตสารสนเทศและดิจิทัลคอนเทนต์หรือที่เรียกว่า IC3 ซึ่งสมรรถนะการดัดแปลงและผลิตสารสนเทศและดิจิทัลคอนเทนต์หมายถึงความสามารถของบุคคลในการใช้ ไอ ซี ที หรือข้อมูลที่ได้มาจาก ไอ ซี ที Digital Content และสารสนเทศที่มีอยู่แล้ว มาใช้ในการผลิตหรือขยายขอบเขตของสารสนเทศ หรือองค์ความรู้ใหม่ๆ ผ่านการดัดแปลงวิธีการนำเสนอสิ่งเหล่านั้น ให้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นในบริบทหนึ่งๆค่ะ ซึ่งจะต้องอาศัยความสามารถของบุคคลในการใช้ภาพกราฟิก และสื่อมัลติมีเดียนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ ไอ ซี เอ สาม ค่ะ โป้งและก้อยกำลังจะทำการโฆษณาอาหารเสริมแมวที่ผลิตขึ้น จึงถ่ายคลิปวิดีโอแมวเหมียวน่ารัก เพื่อเชิญชวนให้คนเนี่ยเข้ามาซื้ออาหารเสริมแมวค่ะ ครูนะคะร่วมอภิปรายกับนักเรียนว่าเนื้อหาของวิดีโอและรายละเอียดที่จะใส่ไว้ในช่องคำอธิบายใต้วิดีโอนั้น ควรจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างเช่น ส่วนผสมของอาหารเสริม สรรพคุณ งานวิจัยรับรอง และช่องทางการติดต่อสั่งซื้อค่ะ จากตัวอย่างข้างต้นก็จะได้ข้อสังเกตว่า นักเรียนจะต้องนำข้อมูลและประเด็นสำคัญของเนื้อหาที่จะนำเสนอมาจัดทำสื่อในรูปแบบต่างๆ เช่น อินโฟกราฟิก คลิปวิดีโอ สไลด์ หรือภาพเคลื่อนไหว ผ่านการใช้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องเลือกใช้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ยให้เหมาะสมกับสื่อด้วยค่ะ
สมรรถนะการแก้ไขปัญหาในบริบทโลกดิจิทัล และการคิดเชิงคำนวณ ไอ ซี เอ สี่ สมรรถนะการแก้ไขปัญหานะคะ หมายถึงความสามารถของบุคคลในการใช้การรู้คิดเพื่อทำความเข้าใจ และแยกแยะปัญหาที่ยังไม่มีแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจนค่ะ ในบริบทของ ไอ ซี ที นะคะ สมรรถนะการแก้ไขปัญหาก็จะมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเชิงเทคนิค โดยหาวิธีการที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การรู้คิดของบุคคลหนึ่งๆ ที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหา ประกอบด้วย การสำรวจสถานการณ์ปัญหา การนำเสนอและแปลงปัญหา และการกำกับดูแลความคืบหน้า และสะท้อนผลการลงมือแก้ไขปัญหาค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสมรรถนะการคิดเชิงคำนวณค่ะ หมายถึงความสามารถของบุคคลในการระบุ และก็แยกแยะประเด็นปัญหาออกเป็นชั้นๆค่ะ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการรายละเอียดที่สำคัญของปัญหานั้นๆได้ รวมทั้งสามารถแสดงวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้ และนำเสนอวิธีดังกล่าวนะคะ ออกมาในรูปแบบที่ทั้งมนุษย์ และก็คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้ โดยดำเนินการตามกระบวนต่างๆดังนี้ค่ะ แปลงปัญหาให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ไขปัญหานั้นๆได้ จัดการและวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล แยกแยะรายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่สำคัญออกจากข้อมูลที่มี และนำเสนอข้อมูลเหล่านั้นได้ในรูปแบบของโมเดลหรือการจำลองค่ะ ใช้การคิดแบบอัลกอริทึมเพื่อสร้างให้เกิดการแก้ไขปัญหาแบบอัตโนมัติ ระบุ วิเคราะห์ และนำวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้ไปใช้ และสุดท้ายนะคะ ทำให้วิธีการแก้ไขปัญหาที่ได้มานั้น สามารถนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาอื่นๆ ที่มีความหลากหลายได้ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ ไอ ซี เอ สี่ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ครูกำหนดให้นักเรียนเขียนโปรแกรมจากสถานการณ์ต่อไปนี้ โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งสามารถกำหนดราคาของตั๋วได้เอง เดือนนี้เป็นช่วงเทศกาลภาพยนตร์ ราคาตั๋วจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อตั๋วสามใบขึ้นไป ราคาตั๋วจะลดลง ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้นักเรียนคำนวณค่าตั๋วสุทธิค่ะ ข้อสังเกตนะคะ นักเรียนจะต้องรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นในการแก้ปัญหา และใช้การคิดเชิงคำนวณค่ะ เพื่อกำหนดวิธีการเขียนโปรแกรมในการคำนวณราคาค่าตั๋วจากการซื้อในรูปแบบต่างๆค่ะ
สมรรถนะการใช้ ไอ ซี ที อย่างเหมาะสม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไอ ซี เอ ห้า ซึ่งสมรรถนะการใช้ ไอ ซี ที อย่างเหมาะสม หมายถึงความสามารถของบุคคลในการประเมินการใช้งาน ไอ ซี ที ในประเด็นด้านความมั่นคง ความปลอดภัย และความเสี่ยงบนโลกออนไลน์ กล่าวคือจะต้องสามารถใช้งาน ไอ ซี ที ได้อย่างเหมาะสมในทุกบริบทและแพลตฟอร์ม โดยคำนึงถึงความเหมาะสมทางสังคม กฎหมาย และจริยธรรมนั่นเองค่ะ เมื่อทราบความหมายของสมรรถนะ ไอ ซี เอ ห้า กันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะจะมาดูตัวอย่างกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ ไอ ซี เอ ห้า กันค่ะ ครูให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ และอภิปรายภายใต้ประเด็นคำถามว่า เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องทำอย่างไร โดยครูนำนักเรียนอภิปรายในประเด็นต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง โป้งนั่งหลับอยู่ เพื่อนจึงหยิบโทรศัพท์ของโป้งขึ้นมา เพื่อโพสต์ข้อความว่า ขอพักแป๊บหนึ่ง อย่าโทรมานะ หลับอยู่ เพื่อให้โป้งได้พักผ่อน สอง ถ้าโป้งไม่ต้องการให้เพื่อนนำโทรศัพท์ของตนเองไปใช้ โป้งจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร และ สาม โป้งเลือกวิธีป้องกันไม่ให้เพื่อนนำโทรศัพท์ของตนเองไปใช้โดยการตั้งรหัสผ่าน แต่เมื่อเพื่อนขอยืมโทรศัพท์เพื่อไปใช้คุยธุระ โป้งก็บอกรหัสผ่านให้กับเพื่อนเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์ ข้อสังเกตนะคะ จากกิจกรรมข้างต้น นักเรียนจะได้ฝึกวิเคราะห์สถานการณ์ในการใช้ ไอ ซี ที ในรูปแบบต่างๆ ว่าเหมาะสมหรือไม่ และเหมาะสมอย่างไร แล้วร่วมกันเสนอวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา ซึ่งสถานการณ์ตัวอย่างเป็นสถานการณ์ที่สามารถพบได้ในการใช้ ไอ ซี ที ในปัจจุบันทั้งเด็กและผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับ ไอ ซี ทรี Digital Literacy Certificate กันค่ะ ไอ ซี ทรี Digital Literacy Certificate เป็นการประเมินทักษะด้านการใช้ Digital Literacy โดยใช้มาตรฐานระดับสากลที่รับรองความรู้ ความสามารถในการใช้งานทักษะด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ โปรแกรมสำนักงานสำเร็จรูป อินเทอร์เน็ต และการจัดการกับระบบโครงข่ายระดับพื้นฐานนั่นเองค่ะ แล้วทักษะ Digital Literacy คืออะไร ทักษะ Digital Literacy หรือทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นทักษะในการนำเครื่องมือ อุปกรณ์ และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบัน อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสื่อออนไลน์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในด้านการสื่อสาร การปฏิบัติงาน และการทำงานร่วมกัน หรือจะใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงาน หรือระบบงานในองค์กรให้มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไอ ซี ทรี Digital Literacy Certificate เป็นประกาศนียบัตรที่ได้รับการยอมรับมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ประเทศทั่วโลก ก่อตั้งโดย Certiport ประเทศสหรัฐอเมริกา มีศูนย์สี่การทดสอบกระจายอยู่ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่ง และเป็นการทดสอบที่มีมาตรฐานได้รับการยอมรับในระดับสากล โปรแกรมการทดสอบหรือโมดูลจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม โปรแกรม ได้แก่ Computing Fundamentals เป็นการทดสอบความรู้พื้นฐานคอมพิวเตอร์ ทั้งในด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในหัวข้อหลัก และความรู้พื้นฐานของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ Key Application เป็นการทดสอบความรู้ด้านโปรแกรมสำนักงานสำเร็จรูป เช่น Word Processing Spreadsheet Presentation ซึ่งเป็นพื้นฐานในงานผลิตผลงานในการเรียนและการทำงาน และสุดท้าย Living Online เป็นการทดสอบความรู้ด้านการใช้เมลและอินเทอร์เน็ต ได้แก่ อีเมล เว็บเบราว์เซอร์ การอัปโหลด ดาวน์โหลด ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการติดต่อสื่อสารในปัจจุบัน ประโยชน์ของ ไอ ซี ทรี Certificate มีอะไรบ้าง ประโยชน์ของ ไอ ซี ที Certificate มีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ประโยชน์ต่อสถาบันการศึกษา สอง ประโยชน์ต่อคณะอาจารย์ สาม ประโยชน์ต่อนักเรียน นิสิต นักศึกษา และ สี่ ประโยชน์ต่อหน่วยงานหรือองค์กร สำหรับประโยชน์ที่มีต่อสถาบันการศึกษานะคะ หนึ่ง เพื่อก้าวเข้าสู่ระบบการศึกษาที่มีมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น สอง เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ต่อคณะอาจารย์ หนึ่ง เพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีการศึกษาแบบสมัยใหม่ สอง ช่วยลดขั้นตอนการเรียนการสอน ในขณะที่ผลการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ประโยชน์ต่อนักเรียน นิสิต นักศึกษา หนึ่ง เพื่อให้เยาวชนได้รับความรู้ที่อัปเดต และก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สอง เพื่อช่วยฝึกฝนการใช้ทักษะคอมพิวเตอร์แก่เยาวชน ด้วยเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานเทียบเท่านานาประเทศ สาม เพื่อสร้างความแตกต่างและความสามารถที่โดดเด่นต่างจากผู้อื่น ประโยชน์ต่อหน่วยงานหรือองค์กร หนึ่ง เพื่อช่วยพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ และทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์มากขึ้น สอง เพื่อช่วยลดเวลาในการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตผลงานให้ดีมากยิ่งขึ้น ไอ ซี ทรี Digital Literacy Certificate การประเมินทักษะด้านการใช้ Digital Literacy หรือการประเมินทักษะความเข้าใจ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยใช้มาตรฐานระดับสากล ที่รับรองความรู้ความสามารถในการใช้งานทักษะด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ โปรแกรมสำนักงานสำเร็จรูป และอินเทอร์เน็ต มีโปรแกรมการทดสอบ ได้แก่ Computing Fundamentals Key Applications และ Living Online ซึ่งมีประโยชน์ต่อระบบการจัดการศึกษา เช่น สถาบันการศึกษา คณะอาจารย์ นักเรียน นิสิต นักศึกษา และมีประโยชน์ต่อองค์กร ที่จะช่วยให้สามารถพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่าน หลังจากที่ได้รับฟังความรู้ดีๆ เกี่ยวกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นในหัวข้อ สาม อาร์ แปด ซี สมรรถนะทางเทคโนโลยี หรือ ไอ ซี ที Competency และ ไอ ซี ทรี Digital Literacy Certificate ซึ่ง สาม ทักษะ สาม หัวข้อนี้นะคะ ล้วนเป็นทักษะที่มีความสำคัญและมีความจำเป็น ต่อการเป็นพลเมืองหรือบุคคลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งคณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะสามารถนำความรู้เกี่ยวกับทักษะทั้ง สาม หัวข้อนี้ ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ